ไอ้พวกเด็กวัดเด็กว่า นอนศาลาห่มผ้าผีมีเมียหมา
กูไม่ได้เล่าให้เขาฟังได้ยอด
รอก่อนกูกำลังโดนตีปากพ่อ
ทำไมอ่ะ
แรงกว่าลูกอีกนะ
แม่มึงรู้เปล่ากำลังคุยกับใครอยู่เว้ย รู้หรือเปล่ากำลังคุยกับใคร
ท่านเป็นใครอะครับ
กูเนี่ยเว้ยพญาเชี่ยพระตึก
เฮ้ย อีดาวเนี่ยกูรู้จัก
ใคร
เอามึงไม่เคยได้ยินชื่อเสียงไง
เออ
เขาชื่อนี่พญาเฮียตะกายตึก
ไม่ใช่
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ไม่ใช่
โอ๊ะ
เออเขาน่ะจับเหี้ยมาฝึก
กูชื่อเฮียมหานศึก
อ๋อ
พวกมึงเป็นเด็กวัดเด็กวา
ไอ้เฮียม
ไม่สมควรที่จะอยู่บ้านกู นับตั้งแต่วันนี้ต้นไปบ้านกูเฮียมหานศึกไม่ขอต้อนรับไอ้พวกเด็กวัดโดนประตูนั่นบันไดออกจากบ้านกูไป
ไล่เนี่ย
อะไรอ่ะ
พี่ต้องลา กันไปก่อน กัน ไปก่อนนะดวงใจ ขอโอกาสนี้พบกันใหม่ นะคนดี
ไปเลย
ความรักของเขาเริ่มมีอุปสรรคนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไอ้
หยุดก่อน
ไอ้